ของจริงด้วย เดินไปเดินไป เดินไป สุดยอดไปเลย มากเลย สวยงามสวยงาม เห็นปะ ชอบตัวนั้น งามมากเลย สุดยอดมาก น้ำตก ถ้ำเทวดา สวยงามมากเลย น้ำตก นั่งสบายเลยนะ
โอ้ฮอด บ่ต้องหัวดอง
<laughs> สำหรับไลฟ์นี้ก็จบเพียงแค่นี้นะคะ คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย